สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางแรกจะมาอัปเดตแนวทางของเณรน้อย ใบฝั่งทางซ้ายมือผมลงให้ไปก่อนหน้านั้นแล้ว เพิ่มเติมก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ เป็นใบแท้ครับทุกท่าน เลขที่อาจารย์ให้มาครับก็มี หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสาม สองตัวก็มี หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม แล้วก็ สามหก คุณผู้ชมชอบใบไหนชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ ใบเต็มครับทุกท่านใบเต็ม ต่อมาครับผีเสื้อเทวดาให้โชคชุดวัดดวง เป็นข้อมูลชุด สองตัวสามชุดด้วยกันครับที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง มีศูนย์ สี่ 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 แล้วก็ สี่ เจ็ด ทุกท่าน แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค ต่อมาครับชุดเต็มล่างแนวทางของแอดเก้ ข้อมูลของอาจารย์มีดังนี้ครับจับเข้าคู่กันแล้วได้ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ตีตัวไปกลับด้วยนะครับงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิด ชุดล่างของอาจารย์หลุดไปนะครับเข้าแต่ชุดบนเนาะ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดหวังอาจารย์ให้เด่น ห้า เจ็ด เก้า เลขชุดก็ เก้า ห้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด สอง นะครับ เก้า ห้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด แล้วก็ เจ็ด สอง แนวทางของแอดหวัง ต่อมาครับชุดเต็มสองตัวบนเน้นตรงๆใครชอบแนวทางของแอดกริดมารับไปครับ แอดกริดธนกฤตหนึ่งมิถุนายนหกห้า จัดไปครับทุกท่านสองตัวบนเน้นตรงตรง ต่อมาเป็นแนวทางของอาจารย์สุมาอี้ครับเป็นข้อมูลล่าง แนวทางของอาจารย์เข้าติดต่อกันมาแล้วสองงวดครับ งวดล่าสุดของอาจารย์เข้าหกศูนย์นะครับ ถัดไปอีกของอาจารย์เข้าศูนย์เก้าทั้งสองใบนี้ผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่อยู่ด้านบนคุณผู้ชมหนึ่งมิยอสองพันยี่สิบสอง อาจารย์บอกว่าวิ่งหกลองสี่ วิ่งหก หกจะมาอีกไหมครับเนี่ย ไม่แน่นะครับคุณผู้ชมลองนำไปเก็งกันดูเนาะ วิ่งหกลองสี่ ชุดเด่นของอาจารย์ก็หกสี่ หกแปด หกสองคุณผู้ชม หกสี่ หกแปด หกสอง ชุดรองก็เก้าสี่ เก้าแปด เก้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าสอง เลขวินเลขพวงของอาจารย์ครับ ได้หกสี่สอง ห้าแปดเก้า จัดไปครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์สุมาอี้ ต่อมาครับแนวทางของแอด panya หนึ่งทับหกทับหกห้า อาจารย์ให้เด่นแปดรองสี่ ชุดล่างของอาจารย์มีแปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด ชุดบนของอาจารย์มีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด อย่าลืมสลับกันนะครับ งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดชุดนี้หลุดไปนะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ไปนี้เลย ต่อมาครับแนวทางของแอดประกอบครับ หวยไทยงวดวันที่หนึ่งทับหก อาจารย์บอกว่าวิ่งสองกับสามครับวิ่งสองกับสาม เลขชุดของอาจารย์ครับตามนี้เลยชุดสามตัว ก็มีเจ็ดสองสี่ หกสองแปด สองสามห้า สี่สามเจ็ดครับ สองตัวก็มีสองเจ็ด สองสี่ สองหก สองแปด สามสอง สามห้า สามสี่ แล้วก็สามเจ็ด ด้านล่างสุดอาจารย์บอกว่าไม่สนดับครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ประกอบหลุดไปนะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาครับ แนวทางของแอดชายกูล ข้อมูลเน้นล่างกันบน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าหนึ่งสองครับเข้าสองตัวบน ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่ครับทุกท่านอาจารย์ให้มาแล้วล่างกันบนของแท้ สูตรของอาจารย์ครับ ด้านบนได้แปดห้าเก้าด้านล่างได้สามสี่ห้า จับเข้าคู่กันแล้วได้แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้า หนึ่งมิยอหกห้าครับ แนวทางของแอดชายกูล ใบเต็มครับทุกท่านใบเต็ม ต่อมาครับเป็นข้อมูลของน้าอ้วนชุดตัดเน้นๆน้าอ้วนตัดมาให้ดังนี้ครับชุดสองตัวขออภัยครับชุดสามตัวมีเก้าหนึ่งศูนย์กับเก้าเจ็ดศูนย์ครับ สองตัวก็มี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด จัดไปครับ เอฟ ซี ของน้าอ้วน ต่อมาครับแนวทางของแอดหนึ่งวิภาคอาจารย์ให้แนวทางสามตัวบน สองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างมาให้ มาดูข้อมูลสามตัวบนกันก่อนครับจัดไปครับอาจารย์บอกว่าวิ่งสามบนครับทุกท่าน วิ่งสามบนชุดที่อาจารย์ระบายสีมาให้ก็มี สามห้าแปด สามแปดห้า หกเจ็ดห้า ห้าห้าแปด หกสามเก้า แล้วก็ สองห้าเก้านะครับ ชอบนอกเหนือจากนั้นก็ลองนำไปเก็งกันดูเนาะ เอาสามตัวบนไปแล้วก็เอาข้อมูลสองตัวบนของอาจารย์ไปด้วยครับ สองตัวบนของอาจารย์มีอยู่ทั้งหมดห้าชุด สาม สอง ห้า แปด หก แปด สาม เก้า ห้า สอง ชุดที่อาจารย์ระบายสีมาให้ก็สองชุด ห้า แปด กับ สาม เก้า แถวบนนะครับ แถวที่สองมีอีกสี่ชุดทุกท่าน มี ห้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด ห้า แปด ห้า ชุดที่อาจารย์ระบายสีมาให้ก็ ห้า เก้า เจ็ด ห้า แล้วก็ แปด ห้า ข้อมูลสองตัวบนครับ สองตัวล่างของอาจารย์ อาจารย์บอกว่าวิ่งห้าล่างครับ เลขชุดล่างของอาจารย์มีสี่ชุดครับ สาม สี่ สาม ห้า สอง ห้า เก้า ห้า สองชุดที่อาจารย์ระบายสีมาให้ก็มี สาม ห้า กับ สอง ห้า หนึ่งมิถุนาหกห้าครับ แนวทางของแอดหนึ่งวิภาค ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดคุณชายนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อาจารย์บอกว่าบนสองชุดวิ่งห้าครับ วิ่งบนห้าครับ ชุดสามตัวของอาจารย์มีหนึ่งห้าศูนย์กับศูนย์สามห้า สองตัวมีหนึ่งห้าสามห้า ห้าศูนย์ อาจารย์บอกว่าแน่ที่ชุด ศูนย์สามห้ากับสามห้านะ มีแค่นี้ครับท่าน จัดไปครับ เอฟ ซี ของแอดคุณชาย ต่อมาครับเป็นข้อมูลของ บี แอนด์ วาย เป็นข้อมูลล่าง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า ศูนย์หก ตรงๆ เป๊ะๆกันเลยทีเดียวเชียว ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับ งวดมาอาจารย์ให้มาแล้ว สิบหก ขออภัยครับ หนึ่งทับหกทับหกห้า ข้อมูลล่างของอาจารย์ก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง แล้วก็ สามสอง ตามนี้ครับ ใบเต็มครับทุกท่านใบเต็ม ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์คูเมือง เป็นข้อมูลชุดสองตัวครับ ชุดฝันเป็นจริง อาจารย์ให้แปดสี่ทุกท่าน แปดสี่ หนึ่งมิยอหกห้า ต่อมาครับแนวทางเลขเทวาโชคลาภ คู่สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายมือผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่านของอาจารย์มีสองหนึ่งตรงนี้ งวดใหม่ครับหนึ่งมิถุนายนของอาจารย์ได้สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปดแล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะครับ แนวทางของเลขเทวาโชคลาภมาพักหลังไม่ค่อยเจอนะครับทุกท่าน งวดนี้เจอก็นำมาฝากคุณผู้ชมเนาะ ตามนี้ครับใบเต็ม ต่อมาครับ ใครรอแนวทางของสไตล์อจเก้ามาแล้วนะครับทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่าเลยนะครับคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาสูตรใหม่ของอาจารย์มีศูนย์สองแล้วก็ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สูตรเก่าของอาจารย์มีหนึ่งศูนย์แล้วก็สองศูนย์นะครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างทั้งคู่เลยนะครับขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่ง จัดไปครับทุกท่านหนึ่งมิยอหกห้า สูตรใหม่คือใบฝั่งทาง ซ้ายนะครับสูตรเก่าคือใบฝั่งทางขวามือ แคปหน้าจอด่วนๆเลยครับ สไตล์อจเก้ามาสองคู่ในแถวเดียวกัน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ